พวกนี้ซึ่งเป็นสารเครียดทั้งหมดเราก็บอกว่าโอ้นี่เนี่ยที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือพระศาสดาทุกศาสนาบอกว่าจะต้องเจออย่างนี้ก็เลยมาพัฒนาเป็นนวัตกรรมในเรื่องของการฝึกสมาธิบำบัด เอส เค ที หนึ่งถึงสิบ เพื่อที่จะให้เกิดปัญญาที่บอกว่ามันคาทั้งแปดประการ สไลด์ต่อไปค่ะ หลังจากได้แนวคิดตรงนี้เราก็บอกว่า โอ้การที่จะ เป็นปฏิปทาในการเดินทางถึงสายกลางเนี่ยผ่านอายตนะทางวิทยาศาสตร์เนี่ย มันที่บอกว่าจะเป็นมรรคมันจะต้องผ่านตรงไหนบ้าง เราก็บอกว่าถ้าจะตั้งจิตชอบเนี่ยเราจะฝึกทวารไหนดี อายตนะขันธ์อันไหนดีก็คือ receptor ตัวไหนดีถ้าเป็นทางวิทยาศาสตร์ทวารน่ะก็คือ membrane pore กับ receptor มันถึงจะเป็นกลางได้ถึงจะได้ไอสารพวกนี้เป็นกลางได้ แล้วจะพยายามเท่าไหนก็หมายถึงเวลา ถึงจะทำให้เป็นกลางได้อันนี้ทดสอบหมดเพราะตั้งแต่ระยะเวลาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขึ้นมาเนี่ย ทุกทุกอันเนี้ยถูกทดสอบหมด ว่าใช้เวลาเท่าไหน ถ้าบอกว่าเจรจาชอบถ้าจะเป็นสวดมนต์เนี่ยจะเป็นวจนะสวดฟังหรือจะเป็นสวดพูดถึงจะเป็นกลางได้ดีแล้วก็คิด เราคิดตามได้ไหมทำไมถึงจะได้เป็นกลางๆได้สารพวกนี้กลางๆแล้วต่อไปเนี่ยเราจะใช้ความจำระยะสั้นเท่าไหนถึงจะพอดีระยะยาวเท่าไหนพอดีแล้วท้ายที่สุดผลที่จะทำให้สุขภาพดีที่พอดีเนี่ยที่เกิดในแต่ละ receptor ก็คืออายตนะที่ตัวรับสัญญาณเนี่ยมันถึงจะแจ้งมันสว่าง free radicals มันถึงจะไม่มีเพราะฉะนั้นร่างกายของเราจะเข้าพอดีที่เรียกว่าสัมมาอาชีวะก็คือเลี้ยงชีวิตชอบก็คือมีความพอดีต่อไปค่ะ สไลด์ต่อไปค่ะ พอสไลด์ต่อไปเราก็ทบทวน งานวิจัย ก่อนที่ลงมือที่จะเอามาใช้จริงๆเนี่ยนะคะโดยความร่วมมือกับกรม การแพทย์แผนไทยเนี่ยเราเริ่มทำมาด้วยกันเพื่อที่จะนำความรู้ตรงนี้ลงไปถึงข้างล่าง อาจารย์ก็เริ่มทำการทบทวนมากกว่า สามพัน เรื่อง เราดูหมดเลยไอ้เครื่องไม้เครื่องมือที่บอกว่าเราใช้ในปัจจุบันว่าเราดูเรื่องโควิดเราทำ เอ็ม อาร์ ไอ เราดูปอดดูอะไรเนี่ยพอจริงเนี่ยเขาทำวิจัยในเรื่องสมาธิบำบัดเขาทำมาตั้งปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ นะคะทำมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าสามศูนย์ เอามาใช้ว่าสมองมันมีเลือดไหลเวียนไหมบริเวณส่วนไหนไอ้ marker มันเพิ่มขึ้นน้อยลงอันนี้เป็นแค่เสี้ยวเดียว นะคะจะมีจะมีมันจะมีตำราที่เป็นทบทวนวรรณกรรมเนี่ยอยู่ในสมาธิบำบัดนะคะเล่มที่หนึ่งเนี่ยเกือบ สามพัน เรื่องเพราะนั้นเราก็ได้พอได้มาตรงนี้ปุ๊บเราก็นำมาข้อสรุปว่าโอ้ถ้าฝึกสมาธิบำบัดผ่านเส้นประสาทสมองสิบสองคู่มันก็จะได้ตรงนี้เนาะมันก็ได้แล้วก็เอาไปเทียบกับอะไรรู้ไหมคะท่านทั้งหลาย ไปเทียบกับหนังสือสวดมนต์ที่เราทำวัดเช้าวัดเย็นนี่บอกโอ้มันเป็นอย่างเงี้ยโดยเฉพาะชัดเจนที่สุดที่เป็นองค์ความรู้ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนในเรื่องการสวดมนต์คือ คือการที่สอนตำราบทสวดคิริมานนทสูตร เป็นการสอนเรื่องอานาปานสติ เป็นการสอนเรื่อง receptor เป็นการสอนให้พระอานนท์ไปบอกคิริมานันทะซึ่งเป็นพระอาวุโสแล้วก็อาพาธมากเนี่ยจะใช้ receptor ตรงไหน ก็นำความรู้ตรงนี้เข้ามาผสมผสานสไลด์ต่อไปค่ะ สไลด์ต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ ค่ะ เราก็กลับไปค่ะ กลับไปอีกสไลด์หนึ่ง กลับไปค่ะ นะ เราก็มาดูซิว่า แล้วอายตนะตัวไหนนะที่มันจะใช้ในเรื่องของการเอามาใช้ในเรื่องที่ปรับสารเคมีเหล่านี้ เราก็ใช้กับว่าในทางการแพทย์ของเราในวิทยาศาสตร์การแพทย์ มันก็เรียกว่าตัวรับสัญญาณกล มีทั้งหมดหลักๆเนี่ยมีอยู่แปดตัว เราก็ทำการศึกษาทบทวนเลยบอกอ๋อตั้งแต่ตัวที่หนึ่งตัวที่สองอ๋อตัวที่หนึ่งมันทำหน้าที่เกี่ยวกับเรื่อง pain เกี่ยวกับเรื่องทุกข์ทรมานเกี่ยวกับเรื่องทุกเรื่องเลยนะโอ้ถ้าคุมตัวนี้ได้ปรากฏว่าหน้าที่ของมันชื่อ free nerve ending ก็คือมีความเป็นอิสระ ที่ภาษาทางศาสนาเรียกว่าเป็นเรื่องของอัตตาเป็นเรื่องของตัวเองเนี่ยนะคะจะเจ็บจะปวดจะอะไรเนี่ยนะคะมีทุกข์อะไรเนี่ยก็อยู่ที่ตัวที่หนึ่งตัวนี้หมอวิสัญญีใช้บ่อยตัวที่สองก็คือ baroreflex receptor ที่ควบคุมความดัน ก็ถูกเลี้ยงด้วยเส้นประสาทสมองคู่ที่เก้าคู่ที่สิบตัวที่สิบอยู่ที่ aorta ตัวนี้เป็นอยู่ที่ carotid artery วิ่งข้างบนเพราะฉะนั้นเราก็ไปดูหน้าที่ของ baroreflex receptor ว่ามันคุมความดันได้ไง เราก็เอามาใช้ความดันตัวนี้ใช้กับ pain ใช้กับเรื่อง allergy ใช้กับเรื่องสารพัดทั้งหลายเรื่องแผลด้วย ตัวที่สามตัวนี้เป็น Pacinian อ๋อตัวนี้ศึกษาไปศึกษามาปรากฏว่ามันเป็น vibration เป็นเรื่องของการสวดมนต์เป็นตัวรับสัญญาณที่ทำให้เกิดสั่นสะเทือนภายในช่องปาก มีการสั่นสะเทือนในหู มีการสั่นสะเทือนในลำไส้ มีการสั่นสะเทือนตามข้อ มีการ